พื้นที่ของพรมแดนกันบ้างขออนุญาตเปิดผังข้อมูลอีกรอบหนึ่งได้ไหมหลังจากที่ไทยเราประกาศปิดพรมแดนไปก็คือที่บริเวณช่องสายตะกู
ค่ะ
กัมพูชาปิดตอบโต้สองด่านทันทีล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมเปิดบรรยากาศที่บริเวณด่านช่องสายตะกูหน่อยในพื้นที่ของบุรีรัมย์เห็นใช่ไหมในผังซ้ายมือเราประกาศปิดเมื่อคืนนี้จะตรงข้ามก็คือกับช่องจวมคุณผู้ชมอย่าสับสนนะเขาชื่อขออภัย
อืม
บ้านจุ๊บโกกี
ค่ะ
คือตรงข้ามและอีกด่านหนึ่งก็คือช่องจวมตรงนี้จะอยู่ที่ศรีสะเกษนี่บรรยากาศด่านวันนี้เป็นไปด้วยความเงียบเหงาของที่บุรีรัมย์นะเปิดภาพตอนแนนสิกิตรีไปเลยก็ได้ฮะวันนี้เองเนี่ยแนนสิกิตรีนักข่าวช่องแปดเดินทางไปที่พรมแดนช่องสายตะกูจุดนี้พอเราไปถึงนี่บรรยากาศเป็นไปตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยคือทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งกัมพูชาปิดทั้งหมดถูกไหม
ใช่
แล้วก็ไม่อนุญาตให้คนเข้าคนออกรถต่างๆก็ไม่สามารถผ่านไปได้วันนี้เองเห็นบอกเราไปเจอกับแม่ค้าหนึ่งคน
อืม
ตรงจุดเนี้ยมันจะมีเหมือนเหมือนเป็นตลาดอะพื้นที่เศรษฐกิจเขาบอกมันจะเป็นตลาดย่อมๆอยู่
ใช่ค่ะ
เห็นบอกแม่ค้าเองวันนี้เริ่มไปขนของออกมาเหรอ
ค่ะคุณนินินิยดานะคะเป็นแม่ค้าที่เขาไปขนของออกจากด่านเขาบอกว่าพอมีคำสั่งจากทางกองทัพสั่งปิดด่านพรมแดนตรงนี้นะคะแม่ค้าทุกร้านเขาก็ให้ความร่วมมือเลยค่ะเพราะเข้าใจว่าเป็นปัญหาชายแดนสองประเทศวันนี้ก็มาเก็บของเพื่อที่จะเอากลับบ้านไปก่อนเพราะไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวเขาจะกลับมาเปิดวันไหนของที่ขนออกไปเดี๋ยวจะต้องเอาไปขายที่อื่นก่อนเป็นการชั่วคราวค่ะ
คุณผู้ชมแล้ววันนี้เองแม่ค้าท่านนี้คุณนิยดาบอกว่าน่าสนใจอย่างหนึ่งบอกตั้งแต่ขายของมาปกติเนี่ยก็คือกำไรดีขายของได้ดีแต่พอหลังจากมีสถานการณ์กำไรมันลดจริงแหละแต่อย่างหนึ่งที่เขาบอกมันเปลี่ยนไปนอกจากเรื่องของพื้นที่พรมแดนและความไม่สงบ
อืม ใช่ ค่ะ อืม
สายตาคนกัมพูชาเวลามาซื้อของเขาบอกสายตาคนเขมรเวลามาซื้อของแล้วมองคนไทยปฏิกิริยาจะดูเปลี่ยนไปจะบึ้งตึงมากขึ้นตาขวางมากขึ้นแต่ยังคงซื้อของอยู่นะแต่ข้ามมาแล้วทำตาขวางใส่คนไทยเราเองในฐานะคนไทยก็หวั่นๆเหมือนกันแต่พอจะปิดพรมแดนคือเขาบอกเข้าใจแหละแต่ถ้าเกิดสถานการณ์ปกติเขาก็หวังอยากจะกลับมาเปิดแต่วันนี้พอมันเปิดไม่ได้ก็ต้องขนของกลับไปก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
ในประกาศก็คือปิดช่องช่องก่อนเราปิดไปก่อนก็คือไม่สามารถข้ามแดนได้แต่ว่าพี่มีตลาดอยู่ที่นี่ก็เลยต้องมาเอาของออก มันก็
หารขึ้นไป
เออใช่ค่ะต้องขอขึ้นไปเพราะว่าเรามีล็อกขายของอยู่ตรงนั้นค่ะมีประมาณสามสามสี่เจ้าค่ะคนละเจ้าก็ต้องเก็บกลับเพราะปกติคือถ้าเขาไม่ได้มีประกาศเราก็จะทิ้งไว้ก่อนเพราะแต่ละคนก็จะมีล็อกอยู่ที่นี่แล้วก็ของก็จะเต็มร้านจริงๆแล้วก็คือเปิดให้ให้ทางเราหรือว่าทางชาวบ้านกัมพูชาขึ้นมาได้ก็คือช่วงวันอังคารพุธพฤหัส ที่นี่ที่นี่ด่านด่านของไทยเปิดเก้าโมงปิดเที่ยงฝั่งนู้นเขาจะเปิดสิบโมงปิดเที่ยงก็จะมีชาวบ้านขึ้นมาดูของบ้างบางครั้งก็จะเป็นแบบชาวบ้านที่ใกล้เคียงที่เขาจะซื้อซื้อของเป็นประจำอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะขึ้นมาบ้าง ด้วยความที่มันเป็นจุดผ่อนปลนนะคะต้องต้องต้องย้อนกลับไปก่อนว่ามันก็จะเป็นจุดที่จะมีการค้าขายแค่เหมือนจุดเอ่อ นัดเป็นเหมือนตลาดนัดค่ะมันก็จะเงียบโดยปกติก็เงียบแล้วพอมีสถานการณ์ก็คือจะเงียบไปกันใหญ่ เงียบมากๆค่ะ
อันนี้ก็คือขนมาหมดแล้ว
ยังค่ะอันนี้ขนมาได้แค่ไม่ถึงครึ่งร้านแต่คือขนมาแล้วสามรอบถามว่าเครียดไหมคือมันเป็นเรื่องของความมั่นคงเนาะแล้วมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของประเทศไทยด้วยไม่ว่าเขาจะทำอะไรเราก็ต้องทำตามก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วถามว่าเครียดไหมเราก็อยากให้ แต่การชายแดนมันคลี่คลายเร็วๆมากกว่าเพราะว่าชาวบ้านทุกคนก็ได้รับผลกระทบหมด
ค่ะแล้วกังวลไหมคะถ้าหากว่าปิดร้านนานรายได้เราก็ต้องลดลง
ค่ะ แน่นอนค่ะแน่นอนเพราะว่าตรงนี้คือรายได้หลักของเราเลยคือรายได้หลักค่ะเพราะชาวบ้านเขาจะขึ้นมาเหมือนแบบธนาคารที่ละครั้งหมายถึงมันเหมือนตลาดนัดเนาะเขาจะขึ้นมาซื้อเราตุ้ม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 อย่างเงี้ยมันก็สนุกในการค้าขาย
เมื่อกี้นี้ที่เราเปิดภาพนิ่งขึ้นมาเดี๋ยวเปิดอีกรอบหนึ่งก็ได้วันนี้เขาส่งภาพให้เราดูบอกว่าบรรยากาศเนี่ยเนี่ยสมัยมันคึกคักเป็นแบบนี้แต่วันนี้มันเงียบเหงาเลยเดี๋ยวซ้ายมือเปลี่ยนเป็นภาพบรรยากาศตรงบริเวณด่านก็ได้ฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือมันเปลี่ยนไปเยอะเลยอะแล้ววันนี้เขายอมฮะยอมที่จะปิดแล้วก็กลับขนของลงมาก่อนนี่
อืม
อ่ะคุณผู้ชมกลับมาตรงนี้แล้วจุดนี้เองเห็นบอกว่าทางการไทยมีการสั่งการนะบอกว่าถ้าเกิดชาวบ้านที่ต้องไปทำมาหากิน
ค่ะ
หาของป่าไปเดินแถวแถวชายแดนเข้ามาแถวแถวพื้นที่ก็คือช่องสายตะกูเนี่ยต้องมีการพกบัตรประจำตัวประชาชนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าทหารเนี่ยจะต้องตรวจอย่างเข้มงวดพอในเมื่อว่าด่านมันปิดไปแล้วเนี่ยแน่นอนว่าเขาก็กังวลว่าเดี๋ยวจะมีคนแอบเดินเดินข้ามเข้ามาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นในการยืนยันว่าคุณเป็นคนไทยออกไปทำงานกลางค่ำกลางคืนหรือช่วงตามแนวชายแดนที่เป็นป่าเนี่ยก็ต้องพกบัตรประชาชนเอาไว้ด้วย
วันนี้ข้อมูลจากคุณธีรศักดิ์นายกเทศมนตรีตำบลจันทบเพชรในพื้นที่ก็คือบุรีรัมย์นี่แหละบอกกับเราบอกว่าหลังจากที่หนังสือเนี่ยออกมาจากแม่ทัพภาคที่สองเบื้องต้นเองมีการขอความร่วมมือบรรดาพ่อค้าแม่ค้าให้ขึ้นไปขนของด้านบนลงมาก่อนอีกอันหนึ่งประชาสัมพันธ์สำหรับชาวบ้านที่ต้องไปกรีดยางต่างๆเข้าไปหาของป่าต้องพกบัตรประจำตัวประชาชน
ค่ะ อืม
ถามว่าทำไมต้องพก เห็นบอกว่าเขาป้องกันกัมพูชาเข้ามาสอดแนมใช่ไหม
ใช
ทำไมมันมีชุดสอดแนมด้วยหรอแล้วเบื้องต้นเขาบอกก็ถ้าเกิดเจอมีชุดลาดตระเวนไปเจอเขาจะได้ขอตรวจว่าคุณเป็นคนไทยจริงไหม
่ อืม ค่ะ
หน้าตาเนี่ยเขาบอกใกล้เคียงกันแต่จริงๆแล้ว
อืม
พกบัตรดีที่สุดเพื่อยืนยันป้องกันคนจะมาสอดแนมวันนี้มีชาวบ้านหนึ่งคนคุณจำนงฮะเป็นชาวบ้านที่ไปทำสวนยางใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณจำนงเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่าทางชุมชนได้มาแจ้งเอาไว้แล้วนะคะว่าเวลาที่จะไปทำสวนยางหรือว่าหาของป่าให้พกบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวไว้ตลอดเพราะว่าเวลาปิดด่านแล้วเนี่ยการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจะเข้มข้นขึ้นซึ่งถามว่าความรู้สึกของชาวบ้านเป็นยังไงบ้างต้องมาคอยตรวจบัตรแบบนี้ตลอดเวลาคุณจำนงบอกเลยนะเป็นเรื่องที่ดีค่ะและทุกคนก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามนอกจากนี้ทหารเนี่ยก็ยังสั่งห้ามชาวบ้านในพื้นที่ด้วยว่าคือขอความร่วมมือแหละไม่ให้ออกไปกรีดยางตอนดึกๆเพราะกลัวว่าจะไม่ปลอดภัยค่ะ
พกบัตรประชาชน ติดตัวไปด้วยเออเขาบอกว่า ถ้า ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปกรีดตอนคืนเขาบอกว่าอย่างนี้ ผมก็เลยไปกรีดตอนเช้าเลยกรีดตอนกลางวันทุกวันทุก ทุกที แต่ก่อนผมไป ตีหนึ่งตีสองก็ไป ตอนนี้ไปตีห้าครึ่ง <laughs> ไปถึงนู้นก็แจ้งแล้วสงสัยเขาจะแบบเจอเมื่ออะไรเขาก็จะได้รู้เรื่องว่าคนนั้นอยู่ไหนอยู่ไหนอย่างนี้มั้ง อืมคนนี้ชื่ออะไรคนนั้นชื่ออะไรอย่างนี้แต่ก็ดีนะถ้าพกไปประจำ ดีดีมากเลยแหละเพราะว่า มันเป็นชื่อบัตรประจำตัวอยู่แล้วละ <laughs> เข้มขึ้นเข้มขึ้นนิดหนึ่งเข้มขึ้นนิดหนึ่ง เขาให้มีแบบว่าเป็นหลักการคือเขาพูดอะไรก็ให้เชื่อฟังถ้าเขาบอกว่าไม่ต้องไปก็ไม่ต้องไปเออเราก็คอยฟังเพราะว่า ทหารเขาควบคุมพื้นพื้นที่อยู่แล้วเราต้องเชื่อฟังเขา อืมถ้างั้นไม่ได้ตอนธรรมดาไม่มีเหตุการณ์อะไรเขมรก็ขึ้นมาเป็นโอ้โหไม่ใช่น้อยๆนะ ขึ้นมาเป็นร้อยก็มี ขึ้นมาเขาก็เอาของลงไป แต่พอช่วงหนึ่งเขาบอกว่า เขมรขึ้นมาห้ามเอาของลงไปเยอะ ให้ถือเอาแต่แต่ก่อนขึ้นมาเนี่ยใส่ซาเล้งไปส่งนะ คนไทยเนี่ย ขับซาเล้งไปส่งของ เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ เขาไม่ให้ทับไม่เอาของเยอะเพราะนั้น เขาให้หิ้วเอา หิ้วแต่ละคนให้หิ้วไปไหวพอไม่ต้องเอารถไปส่งตอนแรกโอ้โห เอารถซาเล้งไปส่งเลยอะไรๆก็ขึ้นไปส่งหนึ่ง มีผลกระทบบ้างแล้วก็เขาพูดแล้วเราก็เชื่อฟัง แล้วก็เหตุการณ์เราก็รู้แล้วว่าเป็นยังไง
คุณผู้ชมฮะอ่ะกลับมาตรงนี้ฮะ อันนี้คือพื้นที่ของบุรีรัมย์
ค่ะ
ช่องสายตะกูจุดที่ทางการไทยสั่งปิดอย่างเป็นทางการคุณผู้ชมจริงๆมันมีเสียงแม่ค้าคนหนึ่งใช่ไหมจริงๆเขาไม่ได้อยู่แบบพรมแดนที่อยู่ตรงจุดที่ปิดหรอกวันนี้เราไปเจอหนึ่งคนที่จังหวัดตราดคุณผู้ชมฮะเป็นชาวบ้านแถวแถวชายแดนหาดเล็กซึ่งเขาก็อยู่พรมแดนไทยกัมพูชาเหมือนกันวันนี้เขาพูดได้แบบ กระทบใจคนไทยมาก มีเจ้าของร้านหนึ่งคนนะเขาออกมาให้สัมภาษณ์กับเราแล้วบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกรณีที่บอกว่าสั่งปิดพรมแดนต่างๆเขาเองก็เป็นหนึ่งคนที่อยู่ใกล้พรมแดนเหมือนกันเป็นตลาดค้าแถวแถวชายแดนเขาบอกแบบนี้ฮะเจ้าของร้านบอกยอมรับว่าตลาดมันเงียบเหงามากขึ้นนะคนซื้อเนี่ยแทบจะไม่มีมีแต่แม่ค้าแต่ยังไงรู้ไหม แม่ค้าเขาบอกเขายอมฮะอันนี้คนไทยนะ
ค่ะ
บอกยอมเจ๊งเลยถ้าเกิดว่าทางการไทยจะปิดด่านจะปิดนานแค่ไหนเนี่ยเขารู้ว่ามันจะมีผลกระทบ เดี๋ยวเปิดอันไหนเต็มจอสักอันหน่อยได้ไหม เปิดภาพเต็มจอหน่อยอ่าคุณผู้ชมฮะวันนี้เจ้าของร้านในตลาดค้าชายแดนหาดเล็กวันนี้บอกถึงตลาดจะเงียบเหงาถ้าเขาจะปิดฉันยอมให้ปิดร้านฉันฉันยอมเจ๊งฉันรู้มันต้องเดือดร้อนยอมเดือดร้อนดีกว่าเสียแผ่นดินโอ้โห ฟังแบบนี้นะ ขนลุกขนลุกเหมือนที่คุณพุทธพูดอะ
อืม ค่ะ
ฟังเสียงหน่อยฮะยอมเจ๊งดีกว่าเสียแผ่นดิน
ออกไปไหนกันกลับบ้าน
กลับบ้านกลับกัมพูชา
กลับฝั่งเขมรใช่ไหม รถ เขาไปกลับไปเลยหรือว่าเดี๋ยวมาอีก
กลับไปเลย
กลับไปเลย
ขนของออกไปหมดแล้ว
เหรอ ขนของจากร้านเนี่ยนะ
ใช่
แล้ว แล้วเราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
เราคนไทย
อ๋อเราคนไทยแต่คนกัมพูชากลับหมดละ
กลับหมดแล้ว
เรา ถ้าเขาปิดด่านเราก็เดือดร้อนที่ไหน
ไม่เดือดร้อนนะขออย่าเสียประเทศแล้วกัน
อ๋อ
อย่าร้อนนะไม่ยอมไม่กลัว
คือคือคือถ้าปิดก็ปิด
ปิดก็ปิด
เราพร้อมนะ
อะไร
คุณผู้ชมมากลับมาตรงนี้ล่าสุดวันนี้กรณีเรื่องของการปิดพรมแดนเราไปสอบถามอาจารย์ปณิธานวัฒนายากรเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงและการต่างประเทศให้วิเคราะห์หน่อยสิว่าหลังจากที่ไทยประกาศปิดเขมรก็ปิดตามเดี๋ยวไทยมีข่าวลือบอกจะปิดเพิ่มถามว่าเมื่อปิดแล้วใครกระทบมากกว่าใครกันแน่แล้วการกระทบครั้งนี้ไทยได้ประโยชน์มากหรือเปล่าเปิดภาพอาจารย์ขึ้นมาหน่อยฮะอาจารย์ปณิธานออกมาให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่ากรณีที่บอกมีการประกาศปิดด่านถาวรหลังจากไทยปิดที่ช่องสายตะกูไปแล้วเบื้องต้นเองเห็นบอกแบบนี้ฮะการกรณีที่มีการปิดด่านเนี่ยทางฝั่งไทยเองแล้วก็ฝั่งกัมพูชามองว่าเหตุดังกล่าวหากไม่มีการเจรจาหรือพูดคุยหาแนวทางร่วมทางออกร่วมกันปล่อยให้ยืดเยื้อจนความสัมพันธ์แตกร้าวไปจนกระทั่งปิดด่านแบบถาวรสองฝ่ายก็จะได้รับผลกระทบทั้งคู่แต่แน่นอนมองว่าปัจจุบันนี้มันมีการส่งออกการค้าที่บริเวณพรมแดนค่อนข้างเยอะ
อืม
อาจารย์ชี้แบบนี้
อืม
บอกว่าอยากจะให้มีการเจรจากันมากกว่า
ค่ะ
คือถ้าใครวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยบริเวณพรมแดนไทยเนี่ยฮะฝั่งไทยอาจจะมีการสูญเสียเรื่องของการขาดรายได้จากการค้าเพราะไทยจะมีการส่งออกที่บริเวณพรมแดนมากถูกไหม
อืม ค่ะ
ส่วนฝั่งกัมพูชาเขาก็จะขาดรายได้จากการค้าเหมือนกันอย่างมันสำปะหลังก่อนหน้านี้เป็นข่าวไป
อืม ใช่
อย่างฝั่งเขาตอบโต้เราเรื่องน้ำมันเราก็ขนไปฝั่งเขาไม่ได้
ค่ะ
ฝั่งเขมรบอกว่าเขาจะส่งมันมาบ้านเราก็ส่งไม่ได้
อืม
แต่อีกอันหนึ่งที่มองว่าไทยน่าจะได้เปรียบมากกว่าคือ กรณีขาดแคลนสินค้าอุปโภคบริโภคเชื่อว่าฝั่งเขมรจะขาดแคลนมากกว่าเราแน่ๆเพราะส่วนใหญ่ของที่นำเข้าเขมรจะนำเข้าของจำเป็นมากกว่าเอาฟังเสียงฮะ
ใช่ อืม
คือเราเคยตัดความสัมพันธ์มาแล้ว อย่างเบ็ดเสร็จสองครั้งในช่วงที่เกิดคดีปราสาทพระวิหารช่วงแรกๆนะครับช่วงนั้นก็ค่อนข้างรุนแรง นะครับแต่ว่าในอดีตปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสอง เนี่ยการค้าไม่ได้คึกคักหรือว่ามากเท่ากับปริมาณเท่ากับทุกวันนี้ชีวิตคนก็ไม่ได้พึ่งอยู่กับการค้าชายแดนเท่านี้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ความเสียหายจะมากกว่ามากนะครับถ้าเราตัดความสัมพันธ์ทั้งหมดเลยโดยสิ้นเชิงหมายความว่าไม่มีความสัมพันธ์ทางการทูตไม่มีความสัมพันธ์ทางการค้าภาคประชาชนกับภาคประชาชนก็จะติดต่อกันได้ยากอันนั้นอันตรายที่สุดและไม่ควรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าการลดระดับความสัมพันธ์นี้ยังทำได้อีกหลายรูปแบบการปิดด่าน ถาวรเพิ่มเติมจากด่าน ชั่วคราวด่านชั่วคราวเนี่ยมีอยู่ยี่สิบจุดประมาณสามารถเลือกได้ สามารถเพิ่มปริมาณความเจ็บปวดลดความปริมาณความเจ็บปวดยืดหยุ่นได้แล้วก็เราจะได้เปรียบกว่าแต่ว่าด่านถาวรเนี่ยนะครับมีอยู่ไม่มากนะครับประมาณสิบด่านและเราจะเสียเปรียบพอสมควรเพราะว่าเป็นช่องทางทางการค้าที่เป็นทางการ ปริมาณที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับภาษีเกี่ยวข้องกับรายได้ที่เปิดเผยนะครับแล้วก็จะทำให้เราเสียเปรียบเพราะรายได้เหล่านี้เข้ารัฐนะครับเข้าเข้าสู่ภาคประชาชนเพราะฉะนั้นเขายังมีทางเลือกเกี่ยวกับการเปิดปิดช่องผ่อนปลนทั้งถาวรและชั่วคราวสองการลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตลง ควบคุมกิจกรรมหลายอย่างการงดการแลกเปลี่ยนนะครับการลดระดับทูตหรืออุปทูตก็เคยทำมาแล้วนะครับก็ทำให้เกิดแรงกดดันเพิ่มมากขึ้นเพราะกัมพูชาจะต้อง ใช้ประเทศไทยเนี่ยเป็นทางสื่อสารเป็นทางคมนาคมขนส่งเป็นทาง ทางการทูตนะครับแม้แต่เรื่องของสาธารณสุขก็เห็นได้ชัดแล้วว่าเขาพึ่งโรงพยาบาลเรามากกว่าเราพึ่งโรงพยาบาลเขา นะครับเรื่องเหล่านี้รวมทั้งเรื่องของพลังงานและเรื่องของอาหารวัตถุดิบต่างๆที่เขาจะต้องนำไป ใช้ในโรงงานเขาก็มาจากเราซึ่งดีที่สุดใกล้ที่สุด นะครับ
คุณผู้ชมฮะอาจารย์ก็วิเคราะห์แบบนี้ว่าเราจริงๆมันเดือดร้อนทั้งคู่แหละไม่มีใครอยากให้ปิดหรอกเมื่อปิดแล้วมันส่งผลกับพี่น้องชายแดนทั้งสองฝ่าย
ค่ะ อืม
แต่ถามว่าเมื่อปิดเพื่อเป็นการกดดันและเป็นการตอบโต้ทางการทูตหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะไรก็ตาม มันก็จำเป็นก็ต้องทำ
ค่ะ
เหมือนที่คนไทยเขาบอกดีกว่าเสียแผ่นดิน
อืม
เอากลับมาคุณผู้ชมฮะวันนี้อีกหนึ่งท่าน เมื่อเช้านี้ก่อนที่ผมจะออกมาที่เนี่ย ผมเอง เดินถือ TikTok อยู่ปรากฏว่าท่านเรวัชเด้งขึ้นมาเลยแล้วลองเข้าไปฟังคิดไว้อยู่แล้วว่าพลตำรวจโทเรวัชน่าจะพูดถึงเรื่องนี้ปรากฏเดี๋ยวเปิดภาพท่านขึ้นมาหน่อยเนี่ยขอบคุณด้วยจาก
อืม ค่ะ
ยูทูบใช่ไหม ของพลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการของตำรวจปราบปรามยาเสพติดออกมาเปิดเผยเรื่องเกี่ยวกับการปิดพรมแดนท่านแม่ทัพสั่งปิดฝั่งเขมรสั่งปิดวันนี้ท่านพูดว่ายังไงรู้ไหมบอกแบบนี้การเจรจาอย่าเจรจาแบบกักไปกักมาเลยได้ไหมผมว่าเฉียบขาดไปเลยปิดแบบปิดสนิทปิดแบบปิดถาวรไปเลยลองดูซิถ้าเกิดปิดนานๆเนี่ยดูซิว่าฝั่งเขมรเนี่ยจะอยู่ได้นานสักแค่ไหนลองปิดเลยเชื่อว่าเดี๋ยวปิดนานเท่าไหร่ถ้าเขาเดือดร้อนเดี๋ยวเขามาง้อเราเอง
อืม ค่ะ
ท่านก็ดุเดือดอยู่นะ
ใช่
เอาฟังดูฮะ
กักกันไปกักกันมาอย่างเงี้ยนะครับผมว่าเฉียบขาดไปเลยครับ ปิดสนิทครับปิดสนิทไปเลยนะครับปิดนะครับไม่ติดต่อทางการทูต นะครับ เราเสียหายบ้างมันเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องให้คนข้ามไปข้ามมาเลยครับสินค้าทุกอย่างน้ำงงน้ำมันอะไรไม่ต้อง ปิดสนิทเลยครับ เลิกคบกันไปก่อนนะครับมึงตั้งสติได้แล้วมันมาง้อก็ค่อยว่ากัน มันมาง้อค่อยว่ากันนะครับ ดูที่ว่ามันจะกี่เดือนกี่ปีอะไรก็ไม่เป็นไร นะครับจะไม่ติดต่อกับกัมพูชาสักแปดปีก็ได้
อืม
โอ้โห ไม่เหมือนบอกถ้าเกิดเราไม่ติดต่อเขาเลยเราก็ไม่เดือดร้อนอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะใช่
ขู่แบบนี้เลยเหรอท่านแม่ทัพฟังอยู่หรือเปล่าเปิดท่านแม่ทัพจะเอาไปทำอ่ะแต่ว่าเราอยากบอกให้สถานการณ์มันดีขึ้นไม่ได้ยุยงปลุกปั่นให้มันร้ายแรงมากขึ้น
ค่ะ